อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กด join แล้วเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับคอนเทนต์ที่อยากทำมานานแล้วแหละ คือ ทุกร้านกล้องฟิล์มอ่ะจะเหมือนกันหมดเลยคือฟิล์มมหาศาล จะต้องถูกกองอยู่นะครับ ท้ายที่สุดเราก็ต้องเอามันไปทิ้ง ก็คือลูกค้ามาสแกนฟิล์มล้างฟิล์มสแกนฟิล์มได้ไฟล์เสร็จก็ไม่มาเอา หรือบางทีก็ลืม ลืมเป็นปี ลืมเป็นหกเดือน ครึ่งปี แล้วเพิ่งนึกได้อย่างเงี้ยก็มีเราก็เก็บกันไม่ไหวแหละก็ต้องทิ้ง อันเนี้ยเป็นปัญหายิ่งช่วงแรกๆที่ทำร้านกันนะ สมัยช่วงแรกๆที่ร้านฟิล์มเริ่มเกิดขึ้นเยอะๆอ่ะ เก็บกันไม่ไหวเลย เดี๋ยวนี้ยังทุกร้านก็จะมีกฎหมดหนึ่งเดือนสองเดือนถ้าไม่มาเอาเคลียร์ออกนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของฟิล์มมากๆนะครับ เพราะว่าในเมื่อเราถ่ายฟิล์มเราไม่ได้ต้องการแค่ไฟล์ของฟิล์มที่มันสวยงาม <laughs> เพราะจริงๆแล้วมันอาจจะวันหนึ่งเราอาจจะสแกนได้เท่านี้ความละเอียดเท่านี้ ต่อให้สแกนสูงสุดอ่ะแต่ในอนาคต มันอาจจะละเอียดได้กว่านี้อีก เราจะทำไงล่ะทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเราจะต้องมี hard copy นั่นก็คือฟิล์มนี่แหละ มันจะเป็น hard copy ที่ดีนะครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าฮาร์ดดิสก์เราจะพังไหมหรือแม้กระทั่งระบบคลาวด์ในอนาคตมันอาจจะยี่ห้อนี้เจ๊ง หรืออาจจะมีอะไรที่ format ใหม่เราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นนี่นะครับ วันนี้เราจะสาธิตให้ดูว่าฟิล์มอยู่ได้นานแค่ไหน โดยนี่เอามาให้ดูก่อน สี่สิบ ปี เราจะมาดูกันว่า ภาพ จากการเก็บฟิล์มเอาไว้จะเป็นยังไง โดยที่พี่จะสแกนด้วยความละเอียดแบบละเอียดยิบตามร้านเนี่ยณเวลานี้นะครับ minimum น่าจะประมาณ สามพันคูณสองพัน ถูกไหม แล้วก็ ดี พี ไอ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดสิบสอง หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นงานพิมพ์เนี่ยมันต้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นใช่ไหม พี่ซัดเอาไป สามร้อย ไปเลย แม่งปริ้นบิลบอร์ดเที่ยอะไรไปเลย <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าฟิล์มอายุ สี่สิบ ปีจะสามารถ ทำความละเอียดที่ หกพันคูณสี่พัน นะครับ ให้ดู เริ่มกันเลย นี่นะครับ เครื่องสแกน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีเครื่องสแกนก่อน อ่า อันนี้เครื่องสแกนพี่เอามาคือเป็นพลาสติก ออปติกฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนขายของเลย <laughs> แต่ว่าเราต้องการให้เห็นว่าละเอียดเป็นยังไงครับ ตัวนี้ อ่า นี่นะครับ เราก็ให้ดูจริงๆแล้ว ต้องใส่ถุงมือนะ แต่วันนี้พี่เหี้ยเองอะ นี่ยังอยู่ครบกระบวนความนะครับ ฟิล์มอายุ สี่สิบ ปีนะครับ อ่า นี่ <laughs> จะใช้จับเบาๆแล้วกัน นี่นะครับ <coughs> เราก็หนีบมือไปเลย จึ๊ด ดึง มองไม่เห็นโอเค ไม่ควรใช้นิ้วนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน อ่าดึงให้มันตรงเฟรมโอเค เรามาดูกัน แม้กระทั่งมันจะมีฝุ่นมีรอยขีดข่วนอะไรอ่ะเครื่องสแกนสมัยนี้มันลบได้หมดเลยไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นมันเหมือนใหม่แน่นอนเดี๋ยวมาดูว่ามันดูใหม่ขนาดไหน ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราอย่าลืมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wolf in sheep ดอท co และคลิกที่ปุ่ม Donate เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไป อืม พรีวิวออกมาแล้ว นี่รูป สี่สิบ ปีนะครับ นี่แค่ preview นะ พอ preview เสร็จปุ๊บเนี่ยเรายังสามารถปรับมันได้อีกทำให้สีมันถูกต้องขึ้น เพราะว่าบางทีฟิล์มอาจจะแบบนานแล้วอาจจะแบบมีความซีดมีความอะไรไปบ้างนะครับ ก็สามารถทำได้มากขึ้นเช่นเนี่ยแต่เนี้ยมันมาแบบดีแล้วเราอาจจะแบบปรับโทนนิดหน่อยเช่นอ่านี้นะครับ อาจจะรู้สึกว่ามัน เขียวมากไปหน่อยอาจจะแบบทำให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้ เหมือนรูปใหม่เดะ เรายังสามารถปรับโทนนะครับเช่นมันมืดไปหรือเปล่าสว่างไปหรือเปล่าเมื่อก่อนจะถ่ายไว้มืดมาก ก่อนเทคโนโลยีสมัยก่อน <laughs> อาจจะไม่ดีอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็สามารถปรับหรือสีมันซีดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ หรือฝุ่นมันเยอะ เอาฝุ่นออกอะไรอย่างงี้หรือคมอยากคมกว่านี้คมแค่ไหน ทำได้หมดนะครับสมัยนี้ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถจัดการ ปรึ้ม ออกมาได้ เครื่องก็จะทำงานนะครับเดี๋ยวดูผลลัพธ์นะครับว่าเป็นไงกับรูปที่ถูกเก็บไว้สี่สิบปี ตอนนี้สแกนเสร็จแล้วนะครับมาดูกันนะครับรูปสี่สิบปีเป็นยังไง ความละเอียด หกพัน คูณ สี่พัน นะอ่าเดี๋ยวจะหาว่ามั่วแล้วเปิดดูได้ Adjust size นะ หกพัน คูณ สี่พัน Resolution สามร้อย นะครับ อ่า ไฟล์ ยี่สิบสองจุดหก เมก อ่า อ่ะ เนี่ย ความละเอียดเป็นไง หกพัน คูณ สี่พัน เลยนะ แล้วก็ ดี พี ไอ คือ สามร้อย ดูนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเลย ซูม ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม เป็นไง โอ้โห ไม่มีแตก นี่ โอ้โห เป็นไง ต้องเก็บแล้วไหม ฟิล์ม ต้องเก็บนะ ไม่ได้แล้วนะ เป็นยังไง เขาบอกว่าฟิล์มเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเก็บในสภาพที่ดี คือไม่ชื้น ไม่ร้อนจนเกินไป สามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับ ไม่น่าแปลกใจเลยว่ารูปอย่าง วิเวียนไมเยอร์ หรืออะไรก็ตาม อายุเป็นร้อยปี ทำไมยังชัดแจ๋วอยู่เลย ก็เพราะว่ามันมี hard copy ตัวนี้แหละ ก็คือฟิล์มนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไป อย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ล้างสแกนฟิล์ม อย่าลืมขอฟิล์มกลับมาเก็บให้ดีๆด้วย เพราะนี่แหละคือสิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดนะเออขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย